สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าไหมสวยๆค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายเกสรผืนนี้สีน้ำตาลคุณลูกค้าขาสีน้ำตาลสุดคลาสสิกสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบเฉดสีน้ำตาลคุณลูกค้าเลือกชมเลือกช็อปผืนนี้ไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแนะนำเลยค่ะผืนนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้สวยๆเลยจ้า สีที่2ในวันนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงิน ผืนนี้สีน้ำเงินคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอลายเกสรผืนนี้สีน้ำเงินสำหรับคุณลูกค้าที่มองหานะคะบอกว่าชอบสีน้ำเงินอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะเตรียมเสื้อไว้นะคะจะสวมใส่ไปร่วมงานนะคะคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าขารวมไปถึงเทศกาลงานบุญงานมงคลต่างๆคุณลูกค้าขาผืนนี้เป็นสีที่สวยงามมากๆคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไหมสวยๆเลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะนำไปตัดเพิ่มเติมอัดผ้ากาวเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาไม่ต้องใส่ซับในไม่ร้อนนะคะคุณลูกค้านะ ผืนนี้สีแดงสีแดงเลือดหมูสวยๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจมองหาผ้าไหมสวยๆผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอผืนนี้สีแดงเลือดหมูนะคะมัดหมี่ลายเกสรคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ระมุนตามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบสีแป๊ดๆคุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปสีแดงผืนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะจ๊ะ ผืนสวยสุดไฮโซคุณลูกค้าขาผืนนี้เลยกับสีเทาคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอมัดหมี่ลายเกสรผืนนี้สีเทาคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบนะคะเฉดสีเทาอยู่แล้วคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้ไปสวมไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขากับงานผ้าไหมนะคะผ้าไทยสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าขามัดหมี่ลายเกสรสีเทาคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อเฉดสีเทาสีขาวสีครีมใส่ได้เลยจ้า ผืนนี้สีม่วงคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆผืนนี้สีม่วงมัดหมี่ลายเกสรเป็นผ้าที่มีความสวยงามคลาสสิกมากๆเพราะว่านะคะตรงที่มัดหมี่คุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะเป็นผ้านะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ที่เป็นเฉดสีเทาใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะการทำให้ผ้าผืนนี้นะคะก็มีความสวยคลาสสิกมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าพื้นสีนะคะจะเป็นสีม่วงเข้มๆใช่ไหมคะคุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีม่วงนะคะใส่กับเสื้อสีขาวเสื้อสีเทาเสื้อสีครีมสวมใส่ออกมาแล้วเป็นอะไรที่สวยปังอลังการมากๆขอบพระคุณค่ะ สีชมพูกลีบบัวสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายเกสรผืนนี้สีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขามีความสวยมีความสดใสแล้วก็มีความหวานในตัวด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยบอกว่ารับนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะลายเกสรสีชมพูกลีบบัวสวยๆผืนนี้ได้เลยจ้า สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีฟ้าอยู่แล้วคุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้ได้เลยเป็นสีฟ้าเข้มๆคุณลูกค้าขาสีฟ้าน้ำทะเลสวยไฮโซมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะ 0890416008 ค่ะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรับโปรจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขารวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพิเศษมากมายหลากหลายรายการให้คุณลูกค้าด้วยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะราคาผืนละ 1,000 บาทสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงตัดกระโปรงให้วันนี้ 1,600 บาทยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่นงครานนะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้เลือกชมเลือกช็อปนะคะผ้าไหมสวยๆผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอผืนนี้ลายเกสรสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาสีชมพูกลีบบัวสวยๆคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาถ้าเป็นนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาทนะคะพื้นสีจะเป็นเฉดสีเข้มทั้งหมดพื้นสีจะเป็นเฉดสีเข้มทั้งหมดแล้วตรงลวดลายนะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นสีเทานะคะพี่เป็นสีหลักนะคะในการมัดหมี่นะคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็หรูหรามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจผืนนี้สีชมพูกลีบบัวผืนนี้สีชมพูกลีบบัวบอกว่าซื้อนะคะสั่งซื้อเหมือนคุณพี่นงครานหน่อยนะคะคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดนะคะคุณลูกค้าขาอยู่จังหวัดศรีสะเกษคุณพี่ขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะเลือกชมเลือกช็อปนะคะสินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้นุ่มตัดผ้าถุงให้ด้วยอยากให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ด้วยคุณลูกค้าขาจะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบนี้ไหมถ้าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยค่ะรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงคุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะความยาวนะคะคุณลูกค้าขาความยาวสูงสุดที่ตัดได้ความยาวอยู่ที่37 นิ้วเลยนะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าที่สูง160เซนติเมตรขึ้นไปนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ชอบใส่แบบว่าที่มันสั้นใช่ไหมไม่ชอบใส่35 37 นิ้วตัดได้เลยคุณลูกค้าขาสำหรับผ้ารุ่นนี้ค่ะสำหรับผ้ารุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขาถ้าตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยนะคะได้ความยาวสูงสุดถึง37 นิ้วเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะแล้วลายเกสรไม่ได้มีแค่สีชมพูกลีบบัวแล้วลายเกสรไม่ได้มีแค่สีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาเรามีสีน้ำตาลค่ะคุณลูกค้าขามีสีน้ำเงินด้วยนะนี่เลยค่ะแล้วก็สีฟ้าน้ำทะเลค่ะสีม่วงค่ะ แล้วก็สีแดงคุณลูกค้าขาเป็นสีแดงเลือดหมูสวยมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจผืนไหนคุณลูกค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะสินค้านะคะเป็นนะคะราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษใช่ไหม 1,000 บาทคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะเรามีผ้าขาวม้าค่ะเรามีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแถมให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยแถมให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15นะคะ15พฤศจิกายนนี้เท่านั้นคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสั่งซื้อ1ผืนนะถ้าซื้อ1ผืน250 บาทค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะคุณลูกค้านะถ้าแบบโอนจ่ายเพียงแค่200 บาทคุณลูกค้าขาโอนแค่200 บาทค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะรับเป็นเซ็ตโปรโมชั่นซื้อ4ผืน800 บาท4ผืน800 บาทคะสีนะคุณลูกค้าขาสีไม่ซ้ำนะคะสี4ผืนคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ800 บาทคุณลูกค้าจะได้รับนะคะเพิ่มเติมแถมให้ฟรีอีก1ชิ้นเลยคุณลูกค้าขาจ่ายเพียง800 บาทได้ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนถึง5ผืนเลยค่ะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะกับโปรโมชั่นนี้เลยคุณลูกค้าขาขายดีมากๆเลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าจะรับโปรโมชั่นนะคะที่แถมผ้าขาวม้าแบบนี้คุณลูกค้าขาสวยสวยมากผ้าขาวม้าแบบเป็นผืนใหญ่ๆเลยนะนำไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้เลยใช้แล้วติดใจแน่นอนคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าได้รับของแถมไปแล้วเดี๋ยวคุณลูกค้าค่อยสั่งซื้อเพิ่มเติมก็ได้คุณลูกค้าขายินดีค่ะเลือกซื้อผืนนี้ก็สวยผืนนี้สีน้ำตาลค่ะผืนนี้สีน้ำตาลคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำตาลมัดหมี่ลายเกสรผืนนี้สีน้ำตาลสุดคลาสสิกค่ะคุณลูกค้าขาชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขากับสีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้สุดคลาสสิกผืนนี้คุณลูกค้าขาสวยเนาะ ใส่ดีใส่สวยใส่สบายด้วยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาเห็นไหมเราเปิดให้ดูแบบนี้ได้เลยเต็มๆผืนเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบผืนไหนคุณลูกค้า capture หน้าจอไว้นะ capture หน้าจอไว้นะคะคุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ทักแชทและส่งสติกเกอร์เข้ามาเดี๋ยวทางร้านส่งรูปให้เลือกค่ะเดี๋ยวทางร้านจัดส่งรูปให้เลือกคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับเป็นผืนนี้ดีคะผืนนี้สีน้ำเงินเห็นไหมพื้นสีจะเป็นสีเข้มหมดเลยคุณลูกค้าขาแล้วตรงมัดหมี่ตรงนี้จะเป็นเบื้องต้นจะเป็นสีเทาคุณลูกค้าขาอยู่ที่ว่านะคะตรงมัดหมี่ตรงนี้จะมีแซมสีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกคุณลูกค้าขาทำให้ผ้ามีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยคุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอผ้ามัดหมี่ลายเกสรผืนนี้สีน้ำเงินค่ะพื้นสีเห็นไหมเป็นสีน้ำเงินเต็มๆผืนแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาลวดลายนะคะก็จะเป็นแบบเฉดสีเทาแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าขาก็จะมีความเหลือบสวยหรูหราสวยงามมากๆด้วยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย089ค่ะ0416008คุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยค่ะกับอีกหนึ่งผืนค่ะสีฟ้าค่ะ ผืนนี้จะเป็นฟ้าเข้มๆสีฟ้าน้ำทะเลค่ะสีฟ้าเข้มๆสีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะเฉดสีฟ้าอยู่แล้วคุณลูกค้าต้องมีผืนนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าต้องมีผืนนี้ค่ะพื้นนะคะสีตรงพื้นตรงนี้เห็นปะที่มันเป็นสีเข้มๆแบบนี้สีฟ้าน้ำทะเลเต็มผืนเลยจากนั้นตรงมัดหมี่ตรงนี้คุณลูกค้าขาเหมือนที่นุ่มบอกค่ะเริ่มต้นที่สีเทาเลยคุณลูกค้าขามัดหมี่ออกมาได้สวยหรูมากๆคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายเกสรผืนนี้ค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย089 041 6008คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าสามารถเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้าเข้มๆคุณลูกค้าขาแล้วอีกหนึ่งผืนแนะนำวันนี้คุณลูกค้าขาอีกหนึ่งผืนแนะนำคุณลูกค้าขาสีม่วงค่ะสีม่วงสวยไหมนี่ค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้นุ่มใส่เสื้อสีม่วงพอดีนุ่มขออนุญาตทาบให้ดูถ้านำไปใส่กับเสื้อสีม่วงสวยมาก <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นแบบเข้าเซตกันเลยใช่ไหมเป็นผ้าตัดชุดเนาะถ้าผ้าตัดชุดคุณลูกค้าขาสั่งซื้อผ้าเนาะสั่งซื้อผ้าพื้นแบบนี้ไปตัดกับเสื้อใช่ไหมคุณลูกค้าขาผ้าพื้นแบบนี้เราไปตัดเสื้อผ้าลายเราไปตัดผ้าถุงนะคะเราจะได้ชุดหนึ่งใช่ไหม 1,490 บาทคุณลูกค้าขาเพราะว่าผ้านะคะที่นำไปตัดเสื้อแบบนี้ราคาชิ้นละ490 บาทคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา089 041 6008คุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วงผืนนี้สีม่วงเข้มๆคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย089 041 6008ค่ะ089 041 6008คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปอีกหนึ่งผืนวันนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงค่ะผืนนี้สีแดงสีแดงเลือดหมูคุณลูกค้าขาสีแดงเข้มๆนะคะคุณลูกค้าขาเป็นอีกหนึ่งเฉดสีที่สวยงามมากๆคุณลูกค้านะคะสวมใส่กับเสื้อเฉดสีแดงได้เลยหรือว่าจะนำไปสวมใส่กับเสื้อเชิ้ตนะคะเสื้อยืดนะคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็หรูหรามากๆนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีแดงค่ะกับงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆผ้าไหมมัดหมี่นะคะผ้าไหมมัดหมี่ทอเครื่องสามตะกอลายเกสรสวยๆผืนนี้เลยคุณลูกค้าขาชอบผืนไหนก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้นะคะคุณลูกค้านะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะรับสิทธิพิเศษมากมายเริ่มต้นตั้งแต่จัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะของขวัญของฝากนะคะที่เตรียมไว้ให้นะคะให้เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่นะคะคุณพี่นงคารนะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดศรีสะเกษคุณลูกค้าขาเลือกชมเลือกช็อปสีชมพูกีบบัวผืนนี้มัดหมี่ลายเกสรผ้าไหมสวยๆขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อไปจะมีสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ชมอีกบ้างรอดูรอชมจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาฝากกดติดตามนะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ รับโปรจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสวยๆแบบนี้ คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายสวยๆผืนใหญ่ ๆ แบบนี้แถมให้ฟรี1ผืนเลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาทนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์นะคะ ทอเครื่องผืนนี้นะคะ เรียกว่าลายเกสรสวยมากๆคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้านะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้านะคะ คุณพี่ทศพรนะคะ อยู่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ วันนี้เลือกช็อปนะคะ ผ้าไทยมัดหมี่ลายเกสรคุณลูกค้าขาผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลค่ะผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะเดี๋ยวนุ่มให้ดูนะคะ ขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรนะคะคุณลูกค้าขาด้านในเป็นแบบนี้ค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์นะคะผ้าไหมมัดหมี่สังเคราะห์ทอเครื่องคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอสวยค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าคะเนื้อผ้าบางเบาทิ้งตัวมากๆนะคะอัดแค่ผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดได้เลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าขาสวยเห็นไหมเนื้อผ้าเรียบเนียนสวยงามมากๆสีฟ้าน้ำทะเลผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะเหมือนคุณพี่ทศพรนะคะคุณลูกค้านะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยบอกว่ารับนะคะเหมือนคุณพี่ทศพรเนาะที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์สั่งซื้อใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมมัดหมี่ลายเกสรสีฟ้าน้ำทะเลเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้นะคะนุ่มมีเพิ่มเติมให้ชมให้ช็อปอีก3เฉดสีนุ่มมีให้ชมให้ช็อปเพิ่มเติมอีก3เฉดสีคุณลูกค้าขาจะมีสีม่วงสีน้ำตาลแล้วก็สีแดงคุณลูกค้าขาเป็นสีแดงเลือดหมูเป็นสีแดงสวยไม่ใช่สีแดงแป๊ดนะเป็นสีแดงที่สวยแล้วก็ไฮโซมากๆถ้าคุณลูกค้านะคะที่แบบว่าเตรียมเสื้อสีแดงไว้ใช่ไหมเตรียมเสื้อนะคะสีแดงไว้นะคะจะใส่ไปร่วมงานแต่งงานบวชคุณลูกค้าขารวมไปถึงงานบุญกฐินใช่ไหมคะคุณลูกค้าบอกว่าโอ้พอดีเลยอยากได้ไปใส่กับเสื้อสีแดงพอดีใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะผืนนี้สวยมากๆนะคะมัดหมี่ลายเกสรมัดหมี่ลายเกสรพื้นสีเป็นสีนะคะสีแดงเลือดหมูคุณลูกค้าขาตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีเทานะคะคุณลูกค้านะมัดหมี่ลายเกสรสวยๆมัดหมี่ลายเกสรสวยๆผืนนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนำไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงเนื้อผ้าเรียบเนียนบางเบาใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะซื้อ1ผืนวันนี้นะคะนุ่มมีผ้าขาวม้าแถมให้ฟรีด้วยนะคะแถมไปให้ใช้ฟรีเพิ่มเติมอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าขาผืนใหญ่พรีเมียมมากๆเลยนะคะเตรียมไว้เพื่อคุณลูกค้า คนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยผืนนี้สีแดงค่ะสีแดงเลือดหมูสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านำไปตัดเย็บออกแบบตัดเย็บได้เลยจ้าเห็นไหมคะสวยเนาะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำไปตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้านะต่อมาด้วยสีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลก็สวยสีน้ำตาลก็สวยคุณลูกค้าขาสีน้ำตาลสุดคลาสสิกสีน้ำตาลสุดคลาสสิกนะคะคุณลูกค้าที่ชอบความเป็นธรรมชาติเทียบเคียงความเป็นธรรมชาติกับสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะสีน้ำตาลเปลือกไม้สวยๆผืนนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะไม่พอคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะนุ่นก็มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าขาชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 จ้ะ 0890416008 คุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำตาลค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะจะตัดเป็นกระโปรงทรง A แบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นทรงสอบเนาะจะเป็นกระโปรงทรงสอบแบบนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สะโพกใหญ่ๆตรงนี้ถ้าตัดทรงนี้มันก็จะทำให้เราดูสะโพกแคบลงด้วยนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะเป็นคนสะโพกเล็กคุณลูกค้าตัดเป็นกระโปรงทรง A บานแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะก็จะทำให้เราดูมีสะโพกมากยิ่งขึ้นค่ะหรือว่านะคะถ้าคุณลูกค้านะคะจะใส่ไปร่วมงานราตรีคุณลูกค้าจะตัดเป็นกระโปรงหางปลาสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้นะคะคุณลูกค้านะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะผืนนี้นะคะสีน้ำตาลค่ะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะอีกหนึ่งผืนแนะนำคุณลูกค้าขาสีม่วงจ้ะสีม่วงสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาเป็นสีม่วงเข้มๆนะคะคุณลูกค้านะสีม่วงเข้มๆนะจ๊ะเป็นไงคะคุณลูกค้าขาสวยดีเนาะ เนี่ยพอพื้นสีมันเป็นสีเข้มใช่ไหมแล้วก็เวลามัดหมี่แบบนี้ที่เป็นสีเทาแบบนี้ก็จะทำให้เห็นลวดลายชัดเจนมากยิ่งขึ้นคุณลูกค้าขานุ่มว่าสวยดีนะ ใส่แล้วแบบว่ารู้สึกว่าลายเห็นลายชัดๆดีนะคะคุณลูกค้าคะด้วยพื้นสีที่เข้มแบบนี้แล้วมัดหมี่ด้วยสีเทามันเรียบหรูดูดีมากๆคุณลูกค้าคะถ้าใส่กับเสื้อสีม่วงยิ่งสวยเนาะใส่กับเสื้อสีขาวเสื้อสีเทาเสื้อสีครีมได้ด้วยคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะตัดนะคะคุณลูกค้าคะตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงวันนี้ค่ะ 1,600 บาท 1,600 บาทติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้คุณลูกค้าขาสวยไหมคะผืนนี้สีม่วงผืนนี้สีม่วงค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะ 0890416008 ค่ะหรือว่าจะนำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่มากนะคะที่ทางร้านนะคะจัดเตรียมไว้เป็นของขวัญของฝากนะคะให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่ 200เซนติเมตรผืนนี้นะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกนะคะ คุณลูกค้านะ ให้คุณลูกค้าได้นำไปใช้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบถูกใจนะคะ สามารถสั่งซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ ในช่วงปีใหม่ได้เลยคุณลูกค้าขาซื้อไปเป็นของขวัญของแจกนะคะ หรือว่านะคะจะสั่งซื้อเป็นของที่ระลึกในช่วงเทศกาลบุญกฐินใช่ไหมคะคุณลูกค้าตั้งกองบุญอยู่ที่บ้านใช่ไหมมองหาของขวัญของฝากของที่ระลึกอยู่ใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋าราคาผืนละ 200 บาทค่ะ สั่งซื้อ 4 ผืน 800 บาท คุณลูกค้านะคะ จะได้รับทั้งหมด 5 ผืนนะคะ คุณลูกค้าขาจ่ายเพียงแค่ 800 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจ มองหาของขวัญของฝากของที่ระลึก ติดต่อเข้ามาได้เลยมีอีกหลากหลายนะคะ คุณลูกค้าขามีอีกมากมายหลากหลายรายการ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35 บาท ก็มีคุณลูกค้าขาคือถุงผ้านั่นเอง มีถุงผ้านะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35 บาท ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกลุ่มแม่บ้านจากกลุ่มชุมชนนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาของขวัญของฝากของที่ระลึกในช่วงงานบุญกฐินนี้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ แนะนำบอกต่อด้วยละกันเนาะสนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ค่ะ 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าคะยังไงวันนี้นุ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คลิปนี้ EP นี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ทศพรนะคะ อยู่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าไหมสวยๆผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องคุณลูกค้าขาสีฟ้าน้ำทะเล มัดหมี่ลายเกสรสวยไฮโซมากๆเรียบหรูดูดีมากๆกับเฉดสีนี้เลยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ชอบผืนนี้รับผืนนี้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวแถมผ้าขาวม้าไปให้ใช้อีกหนึ่งผืนด้วยโอเคนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไร รอดูรอชมได้เลยจ้า